สวัสดีนะครับผมทักทายเพื่อนทุกคนคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปชมบรรยากาศของงานบ้านและสวนว่าเขาจัดแสดงสินค้าอะไรบ้างนะครับผมงานนี้จัดถึงวันที่ตั้งแต่ 21 นะครับผมมิถุนาถึง 29 ใครที่สนใจก็ลองมาเที่ยวชมได้ผมพาเพื่อนเข้าไปชมบรรยากาศข้างในว่ามีสินค้านะครับมีของแต่งบ้านและมีต้นไม้อะไรบ้างและที่สำคัญนะครับจะพาเพื่อนไปดูร้านกุหลาบด้วยนะครับผม
แบบที่ใช้งานได้จริงตามคอนเซ็ปต์สุขสมอของเรานั่นเอง อย่างเป็นรูปธรรมเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะ สิ่งของเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่ของตกแต่งหรือสิ่งของที่ช่วยจังหวะจังหวะชีวิตแต่ช่วยชีวิตความรู้สึกวันในวันได้
โซนนี้ก็จะเป็นโซนตกแต่งบ้านนะเพื่อนๆ ใครที่ว่างๆนะครับก็มาดูนะเขาก็จัด ตกแต่งคล้ายๆเป็นบ้านนะก็เป็นคอนโดอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าใครมีไอเดียอะไรก็ลองมาดูนะครับผม ก็จะเป็นประมาณเนี้ย เป็นโซนเป็นมุมต่างๆนะครับแล้วก็เป็นมุมห้องต่างๆ ก็เพื่อนก็สนใจก็มาดูได้ผมก็ถ่ายให้เพื่อนดูนะครับผม เข้าไปดูกัน
เรื่องเสียงรบกวนไปได้เลยครับ
อ๋อนี่เป็นห้องน้ำ นี่ก็ห้องน้ำ นี่ก็เป็นอะไรเป็นห้องซักผ้าห้อง ครัวห้องซักผ้า ประมาณนี้แหละให้ดู ไอเดียเก๋ๆ
บอกว่าใช้แบบส่งบอก
อันนี้คือการจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับนี่ใครอยากได้ สวนญี่ปุ่นสวยๆแบบนี้เพื่อนนี่มาดูกันได้นะครับที่งานบ้านและสวน มีอีกหลายบูธเลยนะครับผมที่เขาจัดแสดงพวกอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็น โซนอีกหนึ่งนะครับที่เป็นไอเดียสำหรับการจัดงานบ้านและสวนนะครับ
อยากได้ไหม
แต่ถ้าพี่ไปโดนแล้วมันโดนพี่ไม่ต้องตกใจพี่ปัก
นี่ต้นนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาปลูก
ปลูกลง
จับได้ค่ะ
หนูอะไรเห็นว่าหนูว่าสวย
มันก็มีต้นไม้ อันนี้คือต้นนีออนนะครับผม มีนีออนไต้หวัน มีนีออนญี่ปุ่นด้วยนะ สวยมากๆนีออน นีออนก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่สวยแล้วก็เลี้ยงง่ายเนาะ เนี่ยสวย อันนี้รู้สึกจะเป็นนีออนแคะนะ นีออนแคะ ผมเคยเห็นมีต้นใหญ่กว่านี้ด้วยนะ เนี่ยนีออนใครชอบต้นไม้ที่ปลูกง่ายอ่ะนีออนไต้หวันนี่ก็ปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ต้นนู้นก็เป็นต้นแก้วนะ แก้วแล้วก็ส้ม ใช่
ไปถึงโลลูกใหญ่ๆ มันจะเป็นพื้นบ้าน
แมวมัน ต้นนี้แก้วพวงมณีแคะหอมมากๆเลยนะเพื่อนๆหอมมากๆได้กลิ่น อันนี้ก็เหมาะสำหรับไปปลูกไม้ประดับตามบ้านเนาะตามรั้วตาม มุมบ้านนะ กลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะสุดยอด นะครับผมได้กลิ่นประมาณนี้ชอบมากๆเลย เท่าที่เห็นอยู่ก็มันก็จะมี ต้นไม้อยู่ประมาณโซนหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะไม่เหมือนกับปีก่อนๆ ปี เก่าๆอ่ะมันจะมี ต้นไม้เยอะกว่านี้นะเพื่อนๆแต่ว่าปีนี้ ดูแล้วมันดูน้อยๆนะก็มีร้าน เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันถามว่า มันก็ไม่ได้ดูเยอะเท่าไหร่อ่ะมันไม่ได้เยอะมากมีประมาณอยู่แค่นี้แหละครับผมแล้วก็มีร้านต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะส่วนมากแล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับมีกล้วยให้เราด้วยนี่กล้วยยักษ์ กล้วยลูกใหญ่มากกล้วยอันนี้กล้วยน้ำว้ายักษ์นะโอ้โห กิน ลูกเดียวอิ่มได้วันหนึ่งเลยเนี่ยลูกใหญ่มาก วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านอลิน rose นะครับผมเป็นร้านที่ขายกุหลาบนะครับแล้วก็เป็นงานที่เรียกว่างานบ้านและสวนเนาะก็บ้านและสวนเนี่ยเขาก็จะจัดอยู่ประมาณ3ช่วงเนาะก็มี ต้นปีแล้วก็กลางปีแล้วก็ช่วงประมาณสิ้นปีนะนี้ก็ผมพามาดู ร้านขายกุหลาบนะครับที่ มีความสวยงามนะเกิดเพื่อนๆ
จำไม่ได้มันเป็นไซส์แบบญี่ปุ่น
สนใจนะครับกุหลาบต้นไหนก็สามารถที่จะมาดูได้นะที่ผมเห็นอยู่นะก็มีงานที rose นะครับผมแล้วก็มีงานกระถางด้วยนะแล้วก็มีงานถุงขาวก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมก็จะเป็นชัวเอมนะแล้วก็ที่เห็นอยู่ ก็จะมี บูริเวอร์ ใช่ไหม แล้วก็มี หลายพันธุ์อ่ะเพื่อนๆผมก็จำสายพันธุ์ไม่ได้นะครับก็เพื่อนๆใครที่สนใจก็ลองมาดูนะครับผมร้านนี้นะครับชื่อร้านอลิน rose นะครับผมสวยมากกุหลาบเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ ต้นนี้ สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็กลิ่นหอมมากๆรู้สึกว่าจะเป็น New Diamond เปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นสายอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นกุหลาบตัดดอกนะครับเป็นกุหลาบตัดดอกที่ จะถามว่าง่ายก็ง่ายถามว่ายากก็ยากนะแต่ว่าดอกเนี้ยหอมจริงแล้วก็สวยมากๆเลยนะ เนี่ยสวยสุดๆเลยเพื่อน อันนี้คือกุหลาบที่เลี้ยงง่ายที่สุดเลยนะครับผมสายพันธุ์นี้ชื่อ Victorian Secret นะครับผมหรือ วิกตอเรียนะครับแต่ว่าจริงๆชื่อ Victorian Secret นะครับก็อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ง่ายสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับใครที่อยากเลี้ยงกุหลาบเนี่ยต้นนี้ที่บ้านผมก็เลี้ยงอยู่นะครับ เลี้ยงง่ายมากๆแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาดูนะงานจัดถึงวันที่ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 29 นี้นะครับผมก็มาแวะร้านนี้ได้นะนี่ต้นนี้เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายมากๆ เพื่อนๆก็ลองมาอุดหนุนนะครับร้านกุหลาบนี้ได้มีอยู่ร้านเดียวเท่านั้นแล้วก็ที่นี่ก็มีต้นไม้หลากหลายมากมายให้เพื่อนได้ซื้อเลือกหากันนะครับผมใครที่อยากมาชมงานบ้านและสวนก็ลองมาเที่ยวชมกันได้นะครับจัดถึงวันที่ 29 นี้นะครับก็ลองมาเที่ยวกันได้แล้วก็ยังไงผมก็พาเพื่อนมาชมบรรยากาศของร้านกุหลาบนะครับร้านนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีต้นไม้อีกมากมายนะครับในงานนี้ก็มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเพื่อนก็ลองมาเที่ยวมาชมกันได้กับบรรยากาศงานบ้านและสวนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับไงช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกับช่อง S Love Channel นะผมลากันไปก่อนนะสวัสดีนะครับผมบ๊ายบายครับ